ครับวันนี้มาทำธุระในเมืองนะครับกะแวะมาไหว้ศาลพระแม่ย่าอยู่ในโตเมืองนะครับ กะสุโขทัยกะเป็นในร่องรับน้ำเหนือนะครับนี่ไอ้นี่เป็นกำแพง ที่กันน้ำไว้นะครับนี่เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ้งนะครับ ว่ามันน้ำระดับน้ำมันหลายบ่นะครับข้างบน เป็นคลองนะครับคลองไอ้ไหลผ่านโตเมืองเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เอาของมาไก่ทรายมากันไว้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ้งนะครับว่าระดับน้ำมันสูงบ่ โอ้โหนะครับฝั่งนนก็จะเป็นบ้านเขานะครับโอ้น้ำ เกียบเต็มเลยนะครับนี่ น่าจะท่วมหัวได้นะครับเบิ่งกำแพงนะครับ โอ้น้ำมาหลายแล้วนะครับน้ำเนื้อก็ไหลลงมานะครับทึ่งพายุเข้านะครับพายุดองฟ้านะครับเขา นี่นะครับ เป็นกำแพง